สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ค่ะร่วมกับเครือข่ายสหกิจภาคเหนือตอนบนนะคะได้ร่วมกันจัดโครงการดีๆค่ะชื่อว่าโครงการสหกิจพบผู้ประกอบการครั้งที่สองนะคะปีนี้เราจัดกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะซึ่งกิจกรรมก็มีมากมายที่เป็นประโยชน์ต่อน้องๆนะคะนักศึกษาซึ่งในช่วงแรกนะคะก็จะมีการพิธีลงนามความร่วมมือนะคะระหว่างผู้ประกอบการและในส่วนของสถาบันศึกษานะคะที่มาร่วมกัน ลงนามบันทึกข้อตกลง ส่วนในช่วงที่สองนะคะช่วงถัดไปก็จะมีในเรื่องของการเสวนาค่ะในหัวข้อเรื่องสหกิจศึกษาโอกาสของนักศึกษารุ่นใหม่ค่ะซึ่ง เวทีเสวนานี้นะคะ ได้มีวิทยากรที่มากประสบการณ์และที่จะมาให้ความรู้แก่น้องๆเนี่ยมากมายเช่นกันค่ะและในงานนี้ที่เป็นไฮไลท์เลยนะคะมีผู้ประกอบการค่ะที่มีความสนใจนะคะที่จะรับนักศึกษาที่จะไป ร่วมเข้าโครงการสหกิจนะคะมากมากกว่าปีที่ผ่านมา เยอะแยะมากมายเลยนะคะซึ่ง เดี๋ยว จะนำภาพบรรยากาศของงานเนี่ยมาให้ดูว่า มีจำนวนกี่บูธนะคะที่มาลงแล้วก็มีนักศึกษาเนี่ยเข้ามาสนใจเยอะมากมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ที่แน่ๆค่ะตัวเลขของนักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมในงานนี้นะคะร่วมห้าร้อยกว่าคนค่ะซึ่ง เป็นถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งนะคะของหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ที่ทำกิจกรรมดีๆนี้เพื่อให้น้องๆได้ได้เข้าร่วมกันแล้วก็เป็นโอกาสที่จะได้ช่วยเหลือน้องๆแล้วก็ผู้ประกอบการในเรื่องของการหางานด้วยนะคะค่ะสำหรับน้องๆนักศึกษาคนไหนนะคะที่ยังมีความสนใจในกิจกรรมโครงการดีๆแบบนี้นะคะโครงการสหกิจพบผู้ประกอบการอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรเข้าไปที่หอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ได้นะคะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ ห้า นะคะหรือว่าเข้าไปเยี่ยมชมในเว็บไซต์ของหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เชียงใหม่แชมเบอร์ ดอท คอม นะคะขอบพระคุณค่ะ